ถวายกองบุญ ผู้ที่เรานะคะกอง คนเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้นั่งกองบุญกองบุญกองหลวงเมื่อวาน
อ่า ตั้งนะโมเปิดนะครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันที่ผู้แทนไปย่อมไม่ครับกับจับเงิน จับ อิมังมันจัง
พิมโพพิมพัง
อาสนานัง
อาชนานัง
โภสนาภาสนัง
โภชนาภาชนัง
ศีลวันตัสสะ
ศีลวันตัสสะ
ยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ศีลวันโต
ศีลวันโต
อิมังมันจัง
อิมังมันจัง
พิมโพพิมพัง
พิมโพพิมพัง
อาสนานัง
อาสนานัง
โภสนาภาสนัง
โภชนาภาชนัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานันจา
ยาตกานันจะ
ทีฆรตัง
ทิคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ท่านผู้ทรงศีล
ข้าแด่ท่านผู้ทรงศีล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งกองอัฐบริขาร
ซึ่งกองอัฐบริขาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
จงรั
จงรับ
บซึ่งกองอัฐบริขาร
ซึ่งกองอัฐบริขาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตรา
บุตรีบุตรา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ครูบาอาจา ครูบาอาจารย์
สมภารเจ้าวัด
สมภารเจ้าวัด
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เทพาอารักษ์ทั้งหลาย
เทพาอารักษ์ทั้งหลาย
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ได้รับรู้ข่าวสาร
ได้รับรู้ข่าวสาร
การกุศลในครั้งนี้
การกุศลในครั้งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอฝากไป
ขอฝากไป
กับอินทร์พรหมยมยักษ์
กับอินทร์พรหมยมยักษ์
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
อิศูนย์นาคคุ
อิสูรนาคคุ
นางนาคเมขลา
นางนาฏเมขลา
ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย
ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย
จงนำเอาข่าวสาร
จงนำเอาข่าวสาร
การกุศลในครั้งนี
การกุศล้ในครั้งนี้
ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้า
ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้า
เมื่อวิญญาณ
เมื่อวิญญาณ
ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น
รับรู้แล
รับ้รู้แล้ว
ว จงมารับเอา
จงมารับเอา
กองอัฐบริขาร
ซึ่งกองอัฐบริขาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำอยู่หน้าเวลาวันนี้
ได้กระทำอยู่หน้าเพลาวันนี้
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้นตกทุกข์
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้นตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากท
ก็ขุอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขแล
ถ้ามีความสุขแล้ว
้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตามมโนมั
ตามมโนมัย
ย ที่ได้ปรารถนาไว้เถิ
ที่ได้ปรารถนาไว้เทอญ
ด
จากครูบานะคะที่เรานะคะสรงน้ำเมื่อวานนะคะก็ได้รับ กองบุญ
เอามาแม่ลูกแม่
เห็นอยู่ ก็ โบสถ์ใหม่สองรูปก็ได้รับกองบุญ ปีนี้
ไฟ
เป็นลม ใจนี่ มันไม่เมนละมั้ง นะ
ถวายกองบุญนะคะ หมู่บ้านกกตูมหมู่หนึ่งแล้วก็บ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่ก็มีสองกอง
ตัวนั้นมันตั้ง เอาตัวนั้นคือยังไวๆเลย สรุป
เยอะนะคะ กองบุญ เป็นกองผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคีนะคะลูกหลานไปทำบุญที่ ไปทำการทำงานเนาะก็ เป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะมาถวายณวัดบ้านกกตูม ก็เป็นการนะครับถวายในขั้นตอนต่อไป <laughs> อืม ได้อยู่ทางหลังนี่เด้ ก็มาสั่นอยู่ทางตาราง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ่แบ่งในเอ้ย เอากินแล้วได้ยก บ่
จะไม่เอาแล้ว
แม่น้ำยกข้างปลานะครับน้ำไหล
ญาติโลด เรียบร้อย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง อายุโตภรโตธีโรวันนะโต ปฏิภาณโตสุขัสสตาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงตันตวาพรังวันนังสุขัน จะปฏิภาณโตทีกายุยาสวาโหติยัตถยัตถุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเต
ประมาณนี้